วันนี้ครับมันบังคับให้เป็น กัปตันอเมริกาครับผม พร้อมแล้วครับ
มัน
ไป
มันมันเป็นแต่เมื่อวานนะ
อะไรเป็นหนู
มันมันมี มันมี มันมีอยากจะไปที่ไหนเหมือนกันเลยนะ
อย่าไปที่ไหนครับ
ไม่อยากให้มันมีไป ที่ไหนนะแม่
โอเคงั้นมีแต่ป๊าจะรออยู่ข้างหน้านะใช่ไหม
ไม่ใช่ให้ ให้ก็แบบว่าให้เด็กร้องไห้
เออยืนรออยู่ตรงบันไดเนาะ
นั่ง
ในกระเป๋าก็มีหน้ากากอยู่นะ เผื่ออยากแปลงร่างก็แปลงร่างนะ มันมีขวดน้ำใส่ไว้ในกระเป๋านะโอเค
อ่ะมาแวะช้อปปิ้งก่อนไปไปโรงเรียนปะ
ไป โอ
โอ้โหอ่ะต่อคิวตัวนี้ลูกต่อคิวก่อน
้ ไม่ใช่นี่มันร้านกาแฟอะไรเนี่ย
ต่อคิวก่อน
มาค่อยซื้ออุ้ยกาแฟที่นี่ดูดีมาก ขอซื้อ
อืม อืมยืนรอนี้ลูกรอยืนรอนี้ อืม
อ้าว
อืม อืม
ป๊าป๊าหน่อย
อ่ะป้าเก็บให้ลูก ใช่ครับ ถามพี่ก็สิว่าไปโรงเรียนเก่งไหม
ทำงานเก่ง
โอ้โหตบมือให้หน่อยครับเด็กไปโรงเรียน โอ้โห นี่นี่
จะออกรถแล้วนะพ่อระวังลูก
โอ้ โอ้โอ้โอ้
มา
โอ้โหโอ้โห
มีแกะให้มา แกะให้ครับนั่งดีๆลูกมาไกลแล้วพ่อ
โอ้โหโอ้โห
มามีชอบสีม่วง
ป๊า
จ๋า
ระวังหกนะ
ป๊า
ลองนี้
ไม่เป็นไร เออเนี่ยลองเข้าไปดูลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปดูลูก เข้าไปดูลูกเข้าไปดู
ไปดูซิวันนี้มีอะไรที่ห้องไปดูของเล่นกันไปไปดูด้วยกัน
เออไปเข้าไปดูเข้าไปดูไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปเนี่ยไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันไป
อากงให้อะไร Tyga วันเกิด อะไรนะ ไฟฉายแล้ว Tyga จะให้อะไรอากงวันเกิด
หุงหาพักของลูกค้าด้วย
ถุงเท้าเหรอ
ครับ
โอเค หน้ากาก
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.